หน้าตาข้าวผัดจ้ะพี่น้อง ข้าวผัดยายเลียนจ้ะเฮ็ดเองกินเองจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายกะสิพามากินข้าวผัดจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้ามาหิวแฮงจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องมากิน ส้อมกับช้อนบ่คือกันบ่เป็นหยังกินได้จ้ะพี่น้อง ส่งหยังน้อมา มาโทรศัพท์เส้นหลักเอาจ้ะพี่น้องตีงองแงกงองแงกเอา กดน้ำยายก็แล้ว มีกับแม่เอาแม่ ยายเฮียแม่ ไปเบิ่งแว่นตาล่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแว่นตามาใหม่ก็เหยียบหักเบิด บ่เห็นหุ่ง กินก็เกาหูเกาหางนี่เนาะ <laughs> ยายก็ได้ <laughs> มาจ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่ บ่คือตำบักหุ่ง ส้มๆ นะแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง ต้นหอมก็ใส่ไปซื่อๆ ดอก บ่กิน อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง บ่เบิด เปิดพัดลม ลมเข้าตา คือสิมื้อหน้าพุ้นละจั่งสิเบิดจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อจ้า ลูกผู้ทุกคน FC เก่า FC ใหม่ บายบายจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่จ้าคลิปหน้า